ค่ะก็เนื่องในโอกาสคล้ายวันเกิดปีที่
วัน
35ของ
30กว่าๆแล้วกันนะกว่า
30กว่า
30กว่าๆของ
กว่า
ๆย่างเข้าสู่ปีที่36
บรรยง โอเค
เมื่อกี้ก็บอกอายุไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ แก่แล้ว
นะคะ
อย่างพวกเราก็แบบว่า
อ่าเราอยู่ที่บาหลี
มา คือวันเกิดเนี่ยก็เลยอุตส่าห์แบบจงใจพาบรรยงมาบาหลีเลยแต่ให้มันจ่ายตังค์เองนะ
โอเคได้
ดีใจดีใจอย่างสุดซึ้งมากเลย
ซาบซึ้งนะคะ
นะฮะ
วันนี้ก็เลย
นะฮะ
พามาสวนกาแฟเนาะ
อืม
ฉลองวันเกิดฉลองวันเกิด
คือบรรยงต้องเล่าความหลังมาก่อนว่าบรรยงเนี่ยเป็นคนที่
อ่า
ชอบดื่มกาแฟมากพอๆกับชอบดื่มไวน์
โอเค
อ่า
ก็เลยพามาลองชิมกาแฟ
อ่า
วันนี้วันนี้
ขี้ชะมดหน้าตาอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้เปิดมา
วันนี้ผมได้มีโอกาสมาดื่ม Luwak Coffee หรือ Catpoochino Coffee
หรือ ที่มันเล่นคำระหว่างคำว่า cat ที่แปลว่าแมวพูแปลว่าขี้นะครับ
ชิโน่
ชิโน่คืออะไรไม่รู้ช่างแม่ง
Cappuccino Coffee นะครับ
หน้าตาก็ประมาณนี้เขาบอกห้ามคนด้วย
มันเป็น ใช่ มันเป็นโอกาสในชีวิตผมเป็นครั้งที่สองที่ผมได้ดื่มกาแฟขี้ชะมด
ครั้งแรกนี่แก้วเท่าไหร่นะ
แก้วละ800 บาท ผมไปกินที่
แล้วตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้แม่งแพงกว่าอีกเว้ยตัวนี้แก้วละ 50,000
อันนี้ 50,000ก็100กว่าบาท
ถ้า 35
ให้มันดูแพงหน่อยดีวะ
เออจริงๆอันนี้แก้วมันถูกกว่าที่ผมไปกินกินครั้ง
ไม่เรา
อืม
ก็กินไปกินครั้งแรกเนี่ยผมไปกินอยู่ที่อะไรนะแถวรามอินทราตัดใหม่ที่มันเป็นอะไรอ่ะ Gallery Coffee
อ๋อ
อ่ะ ที่ CDC
800
อืม
ขายอยู่แก้วประมาณ800
อัน ไม่ที่เนี่ยเรา
หลายหลายร้อยอ่ะ
ทีนี้เราก็มากินเนี่ยมันก็จะมีแบบ เขาให้ลองเยอะมาก
อืม
12แก้วให้มันลองแบบว่า
แต่
เต็มที่ก่อน
กาแฟขี้ชะมดห้ามลองเนาะต้องซื้อ
ฮะกาแฟที่ชะมดต้องซื้ออย่างเดียวแต่คือกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะ
มัน เอาใหม่นะ คือว่าหมดเนี่ยมันมีเป็นกาแฟอยู่ประมาณห้าตัวมันมีนอกนั้นจะเป็นน้ำสามสี่
อ่า ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ก็จะเป็นแบบชา
นะ เป็นชา
แล้วก็โกโก้หนึ่ง
เป็นโกโก้หนึ่งนะแล้วอันนี้ก็มีกาแฟมันมีหลายประเภทมากเลยมีกาแฟขิง
นี่ไม่ใช่ขิงนะครับจิงเซงแปลว่าโสมนะครับจิงเซงโสม
มี อ่าโสมโสมโสม กินกาแฟโสมกาแฟ มะพร้าว กาแฟ cinnamon แล้วมี
วานิลา
วานิลาและมีกาแฟบาหลี
โอเค
อือฮึ
มีกาแฟบาหลี
อ่ามา
อืม แล้ว
แล้ว
ถึงเนี่ย
จริงๆกาแฟบาหลีมันก็อร่อยนะเว้ย
กาแฟบาหลีสมมติว่าคุณกินมันผมมีความรู้สึกมันคั่วไหม้เกินไปอ่ะ
อ่า
มันคั่วแบบไม่มีหลักการในของการทำกาแฟจริงๆมันพอๆกับโอเลี้ยงบ้านเราอ่ะมัน
เออเขาให้กินฟรีแล้ว
แหม
แต่ว่า
อย่าพูดมาก
นินทาเจ้าของประเทศอยู่ข้าง
โอเลี้ยงบ้านเรามันมีกาแฟมันคือไปผสมมะขามมันเลยมีกลิ่นอีก
อืม
รูปแบบหนึ่งอันนี้
อืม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 อ่ะ
อ่า
คนน้อยจะรู้
ตัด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 เรื่องตัดเรื่อง
ตัดชึบมานี่เลย
เราขอกลับมาสู่กาแฟที่เป็น
ไฮไลท์
ที่มาไฮไลท์ของวันนี้นะเป็นกาแฟ
อ่า เดี๋ยวต้องกินแบบกาแฟ taster ด้วยนะ
อ่ะ เราถือไว้ให้ข้างหลัง
คือความรู้ผมเนี่ยผม
ๆมีฉากด้วยมีฉาก
มีการไปเรียนรู้มานะนิดๆหน่อยๆ
อืมไม่รู้เรียนมาจากใครมาไหม
นะ อันนี้ผมไปกินเรียนมาบาริสต้า
อ่าครับครับครับ
ไปเรียนบาริสต้า
อ่า
โอเค
วิธีการ
ในการเริ่มแรกนะมันเยอะเกินไปปกติมันต้องมัน small แก้วมันต้องเล็กกว่านี้
อ่า
ขั้นแรกเราต้องมีการ สัมผัสด้วยกลิ่น
อ่าอารมณ์เหมือนไวน์เลยมึง
ด้วย แล้วก็มันดมกลิ่นของมัน กลิ่น
จมูกจะทิ่มลงไปในถ้วยกาแฟ
จมูกไหม <laughs> จมูกจะทิ่มลงไปด้วยกาแฟอยู่แล้ว
มัน จริงๆมันตอนมันทิ้งไว้นานแล้วกลิ่นมัน
ไอ้คือกรณีนี้มึงเอาจมูกทิ่มลงไปในถ้วยเลยแล้วดูดด้วยจมูกเลยง่าย
อ่ะดมไหมอ่ะ
เราลองพอได้กลิ่นปุ๊บเรามาสร้าง
กว่าไหม
passion ของมันอะว่า
มี passion ด้วย
ท่าน
มันได้กลิ่นอะไรออกมา
มึงทำหน้าเหมือนอาจารย์ก็แบบ
เออ เราต้องมา ออกมาว่าเราได้อะไรมาบ้างกลิ่นแรกที่ผมได้กับตรงเนี้ยผมได้เป็นกลิ่น
เออ
dark chocolate
อ่า
อืม
อืม
คุณต้องแบบได้กลิ่นมาผมได้กลิ่นของ dark chocolate ตัวเนี้ย
อ่า
แล้วกลิ่นตัวเนี้ยผมได้กลิ่น dark chocolate เยอะ
แล้วกาแฟขี้มดจริงๆมันไม่ใช่กลิ่นขี้ชะมดเหรอ
เออว่าผมไม่รู้หน้าตาขี้มันได้กลิ่นมันยังไง
มาเดี๋ยวเรากลับไปดมตรงเมื่อกี้
จะเหม็นเหม็นนะมั้ง
อ่า
นี้อีกทีหนึ่ง
เพราะตะกี้เราเห็นตัวเป็นๆเลยนะ
อืม
แล้วพอ
แล้วจากนั้น
หลังจากนั้นพอคุณได้ของกินแล้วคุณมาเก็บไว้แล้วคุณมาลองชิมดูว่าตัวของมันเนี่ยคุณจะได้อะไรแยกรสสัมผัสมัน ในการดื่ม test กาแฟ testing เนี่ยในลำดับต่อไปเนี่ยคุณต้องเป็นการสูดกาแฟมันขึ้นไปให้มีเสียงเนี้ย
อืมอืมอืม
เพื่อ อะไรมันไม่ใช่เพื่อว่าโอ้ยสูด
ได้ข่าวว่าข้างล่างโต๊ะข้างๆหัวเราะมึงอ่ะ
น้ำ เออแต่จริงๆแล้วว่ามันเป็นการที่ว่าไม่ให้ความร้อนน่ะไปสัมผัสลิ้นทำให้ลิ้นระบบ
อ่า
ความลิ้นเนี่ยมันเสีย
อ่า
นะฮะแล้วอย่างเช่นตัวอย่างเป็นแบบนี้
โอ้โหสูตรทีมหมดแก้ว
อย่างนี้ใช้หลอดดีกว่าไหม
ฮะ
อืม
ก็ว่างั้นแต่มันไม่ดีหรอกนะ
แล้วตะกี้มัน
แต่ว่าสิ่งพอตรงนั้นปุ๊บที่จริงคุณต้องมาเข้าไปปุ๊บคุณต้องได้แยกว่าคุณได้อะไรมั่ง
อ่าแล้วเมื่อกี้แยกได้อะไรบ้างอะ
อ่ะ
ขั้นแรกนะผมเข้าไปปุ๊บสิ่งแรกที่ผมได้ไปก็คือ
น้ำกาแฟ
น้ำกาแฟมันเข้าอยู่แล้ว ความสัมผัสของกาแฟเนี่ย มันเป็นสัมผัสของอาราบิก้า สิ่งที่ผมได้มาคือว่าafter taste ของมันเนี่ยมันจะมีตัวกระตุ้นต่อมน้ำลายมันจะกระตุ้นมาจากกระพุ้งแก้ม
อ่า
ถ้าออกมาจากกระพุ้งแก้มเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นของอาราบิก้า
อืม
ก็
สังเกตได้ตอนนี้ฟันมันยงเนี่ยมันดำแล้วมันขาว
ดื่มกาแฟเยอะ
<laughs> มันกินไปหลายมันกินไปหลายแล้ววันนี้
กินกาแฟบ่อย อืม
แล้วต่อมา มันจะมีความเปรี้ยวของตัวเมล็ดกาแฟมันผมว่าโอเคนะแล้วมันได้สัมผัสสร้างว่ามันมีความมันของเมล็ดกาแฟมันมีความมันเหมือน peanut butter ผสมแบบ
อืม
ช็อกโกแลต มันโอ้โห
หน้าพี่ยุ้ยแบบว่าฉันเชื่อแกได้แล้วเนี่ย
โอเค
จริงๆนะแต่ว่าผมโอเคนะตัวนี้
อ่ะ
จริงๆ ผมมีว่าผมจะซื้อตัวนี้กลับไปกินที่บ้านอยู่ นะโอเคเอาแบบวันนี้แค่นี้ละกันวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆผมมากนะฮะที่พา
เรา ต้องนี่
มา
Happy
Happy birthday to you เย่เย่
birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุดสุดสุด
อาเซีย
สู้สู้สู้จบจบ